ไหม
เมื่อกี้แกเอาบอมมาจากไหนมาวะ
ฮะ
เมื่อกี้แกเอาระเบิดจากไหนมา
จากที่เราเอาปลา Ender Pearl เข้าไปน่ะ เก็บคนละลูกไงพี่ระเบิดไปแล้วผมยังไม่ได้กดระเบิดเลยไง
จริงไงให้พี่เป็นคนระเบิดกดระเบิดมากกว่าใช่ไหม
เข้าใจไหม ก็เห็นเจอแล้วก็อยากรู้ไง
เออ ทุกทีเราก็ฟันยาเราก็ได้ของนะตอนนี้มันหาไม่ได้วะ
รีเซิร์ฟ
มีเพิ่มไหม
reserve ไหมทุย ของหายหมดเลยนะ
นะ
รีเซ็ตรีเซ็ต
มา
มีเพิ่มของหายนะ
ไม่เอาอ่ะ
เอ
โอ้ กล่องเปล่าทำเพื่ออะไรวะ เยอะไปละ
กูก็ว่ากันวะ
ไม่เคยได้อะไรเลยจากกล่องห้าหาเหี่ยวเนี่ย
เฮ้ยแกเคยได้ skill ไม่ใช่เหรอ
จากซอมบี้ไง
เลย มัน drop ยากขนาดนั้นเชียว
เนี่ยตีมันไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ยโอ้
หรือว่าเราต้องใช้ดาบธรรมดา ลองใช้ดาบมือเดียวฟันไหม ไม่เกี่ยวมั้ง
โอ้ระเบิดไปไหนมา เก็บไม่ได้ครับ เฮ้ย
ทุบยาให้หมดครับผม
อ๋อลืมไปนี่ม้ามัน drop หนังไว้นี่หว่าใช่ไหม
ฮะ
รู้เลยม้า drop หนังด้วย
น้ำแบบไหน
ไม่รู้หนังไทยหนังญี่ปุ่นอะไรก็ช่างมัน แล้วใส่ช่องไหนวะ
ไอ้เกี่ยวกับจำนวนคนที่เข้าเล่นเพิ่มมากขึ้นมัน drop ยากขึ้นหรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวหรอมั้ง
พี่ว่าเราพี่ขอย้ายไปโซนอื่นดีกว่า มีใครอยู่ใกล้บ้าง
หืม เนี่ย
ลองลงไปทางใต้ดูนะอาจจะเจอของดี
ผมว่าไปทางเหนือดีกว่าพี่
อย่าไปทางเหนือพี่ไปทางใต้
เพราะผมอยู่เพราะผมจะลงไปทางใต้ไง
Minimap กับ minimap เปิดจะไดอะ
นี่ไง
ต้องทำ map ก่อนครับผม
มาทำแมปก่อน
ลงไปทางเหนือนะงั้น
อ่า
ไม่ใช่ลูกกระจายข้าจะได้ผลบ้าง
ฮะ
ลูกกระตา ลูกกระตา Elder
อ่า
Ender Pearl
Ender Pearl โอฮิโป
โอ้มังกร พระเจ้าจอร์จ
ขนไก่ ขนไก่ เฮ้ย ตีไม่โดน
แม่งโอ้โหมันนั้นแบบโคตรเยอะอะก่อนมาแรกๆอะ
เออมีระเบิดโคตรเยอะอะ
เยอะจนแบบเอาไปเฟี้ยงหัวเกเล่นอะ
เข็ดหลาบแล้วมอสเนี่ย
เข็ดหลาบเลยครับโอ้โหไม่น่าทิ้งเลยครับของดีทั้งนั้นครับ แล้วแกก็โยนมั่วไปหลายครั้งด้วย
อ่า ก็มันเบิดตูมเลยนะทำไมไม่แตกวะ
มันต้องมาวางดีๆอะวางบนวางข้างๆอะตูมอย่างเงี้ย
มันระเบิดทั้งข้างบนไม่แตกหรือเปล่า
ระเบิดข้างบนไม่แตกไงระเบิดข้าง
อ๋อระเบิดข้างๆ
ๆเออ แกวางแล้วมันจะรุ้ลงไปเลย
ไม่มันอยู่ข้างบนอยู่แล้วไง
ทางเหนือเป็นทะเลว่ะไปไม่ได้เว้ยเฮ้ย
ผีออกผีออก
ใต้ทางเรือ แม่กูได้ลูกธนูจากกล่องเว้ย
ลูกเดียวใช่ไหม
ลูกเดียวอีกต่างหาก อีตายด้วยซอมบี้ครับผม
อ๋อบัฟครับ ได้บัฟครับ
อ้าว
โอ้ยผมโดนระเบิดจากไอ้ปลาหมึกครับผม โดนปลาหมึกโจมตี
อ้าวฟินทิ้งเลยไหมได้เลยทิ้งเลย
เฮ้ย ลองทำทีระเบิดแม่งเลยไหม
ระเบิดได้ไหมอ่ะ
เออ
ถ้าระเบิดได้ง่ายกว่าเยอะเลย
ทำทีระเบิดแม่งเลยไหม ลองดู Saiber ลองดู
บัฟ
มันก็ไม่ได้บอกว่าใช้ระเบิดนั้นในเร็วนี่หว่า แม่ก็รอเอา creeper มาระเบิดดู
ล่อ creeper ระเบิด
เออ เฮ้ยแกมีเศษหัวใจเหรอพี่ขอได้ไหมเศษนั้นอะ
เอาแล้วผมขอสอนเศษพี่ได้ไหม
พี่มี3เศษแล้วอะแกมีเศษเดียวอะ
สามเศษเลยเหรอ
พี่มีเยอะกว่า
โอ้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ
แกได้หัวใจแล้วกูยังไม่ได้เลย
เฮ้ยซอมบี้
จะบ้าเลย
ซอมบี้ติดไฟมาได้ไงวะ
ฮะ
โอ้มี buff ด้วย
โอ้โห
drop buff มันอยู่นานแค่ไหนอะ buff เนี่ยพี่
ไม่ทราบครับ ลองนับเวลาดูแล้วกัน
ไปเอาหัวใจมาจากไหนพี่เยอะแยะสามอันน่ะ
ก็เปิดจากกล่องกับแกไง
เนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อในกล่องเหรอพี่โดมาสามอัน
มันกล่องก็เศษอะ
ฮะ
กล่องเอ้ย drop ในเนี่ยถังนี่เศษหนึ่ง drop
นี่อะไรนะดำๆอะไรนะ
จากเนี่ยจากอะไรนะ จากใจกันเนี่ย
ฮะ ยังไม่ได้ของเหล็กเยอะหินเลยเหรอเอา pickaxe ไปขุดหินนะก็จะได้หินนะใต้ดินเลยขุดลงพื้น จะได้หินเอาหินมา craft ของดีกว่า พื้นที่ไหนก็ได้ลงไปเลยขุดเลย ขุดลงเลยมันมีหินแน่นอน
ผมพาคุณให้ผมมาแบบทางทะเลอย่างเงี้ยผมแบบ ไม่รู้ไปไงต่อเนี่ย มีแต่ทะเลครับ Saiber ผมสงสัยต้องกลับเข้าฝั่งละ เรือเล็กออกจากฝั่ง
ผมขอทำกล่องคราฟก่อน โอ้นู่นเยอะมาก จัดไปเลย
ขอมีระเบิดอีกหนึ่งลูกนะเจอเราระเบิดเข้าไปแล้วจะเจอระเบิดอีกเพิ่มไงเพิ่มอีกใช่ไหมเราก็จะต่อยอดได้ไง
เออ
ไม่น่าเฟลเลยอ่ะ นะเราก็เจอห้องความลับอีกแล้ว
ไฟ
มีเข็ดรูม
โอ้
เจอแต่เม็ดเขียวๆอ่ะ
เหนื่อยใจว่ะ
เลยพี่เจอแต่เม็ดเขียวๆอ่ะ
เหนื่อยใจว่ะ
งั้นเสกมาสัก 4-5 ลูกไหม
ฮะ ไปเอามันต้องเสกโอ้ยอย่าโกงครับอย่าโกง
เสกมาสัก 4-5 ลูกไหม
เอ๊ะได้หินแล้วใช่ไหม ทำอาวุธหินได้เลย
เฮ้ยไอพวกที่เล่นใหม่อาจจะมีโอกาสเจอมากกว่าเราก็ได้
อืม ฮานู
ไอ ไอเดี๋ยวก่อนมีระเบิดมาก่อน
บ่มี
ระเบิดเกนดำนะ
อืม
อันตอนแรกพวกกับควางนี่แล้วกัน
บ่มี
โอเคได้เลย
เล่นกัน
ในลิ้นชักมีไหม
โอเค
Saiber
ไม่มี
ลองไปดูมายัง
เออไม่ได้ดู
เหมือนว่าพี่เคยเอายัดใส่ตู้ไว้บ้างไงมันเกะกะไง
รู้เหมือนกันว่ามันเกะกะ หนัง เนี่ยเหรอไม่เห็นได้เลย
ไม่รู้สิ
ทำไงวะ
เด็กก็บอกมางั้นนะ
เออ เหนื่อยใจ
เอ้ยได้อะไรวะไม่ใช่ระเบิดอีก
อนูปะปะไปปี้ก็ดีแล้วไปครับเป็นธนูไฟ งานงอกเลย
นะครับซะเยอะเลยนะไม่ลองใช้ก่อนนะ
เออ ปิ้นก็หมดเลย
ผมเข้ามาใน dungeon ครับผม ไปจะเจอ
ปิ้นก็หมดเลยไม่มีลูกธนูเลย
เรา set time ให้เป็นกลางคืนได้ไหม
จะมืดแล้วเนี่ย
เลย
มืดแล้ว เออโรฮิลิมคิวบาสเกลตัน
อีกแล้วเหรอ โอ้ย
คิวบายเดอะสเกลตัน
เนี่ยผมเจอกล่องนี้1กล่อง2กล่อง3กล่องแต่ไม่มีปัญญาเปิด
ฮะ ไม่มีปัญญาเปิดใช่ไหม
ลองครับ TNT ไหมมีผงตั้งเยอะเนี่ย
จัดเลย
ลองครับ TNT ดู
ทีทีใช้ได้ไหม
ได้ลองดู มันก็ไม่ได้บอกว่าต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวนี่หว่า อาจจะกันไว้แล้วก็ได้เนาะ ครับยังไงวะ TNT นะ
ทรายสลับใช้ครับทรายสลับกับ ผง
ตรงกลางเป็นอะไร
สลับกันไปอ่ะ ลองเปิดไหมครับ
แบบ
crafting ดิพี่
โอ้หายถามมึงอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
ก็จำไม่ได้ไม่ได้ครับนานแล้ว
เฮ้ยไอ Saiber วะไอวะปั๊ม ครับยังไงวะ TNT อ่ะ
TNT
เออ
TNT ใช้ โอ้โห อย่างเงี้ย
เนี่ยมัน กากบาทกระบอกสลับกันอะ
อ๋อผง
เปิดไหมครับ crafting
อืมอืมอืม อืมอืมโอเคได้ละ TNT หนึ่งอันไปละไปยัดมาละ
โอ้โห
ไปไหน
เฮ้ย มาดิ มาดิ อย่าเอาแต่ขู่ ไม่ drop ครับพี่น้อง
ของจะดรอปยากขึ้นนะ
ทำไมอยู่ดีๆของยาก drop ยากขึ้นโคตรเลยครับ เลยวะ
เกี่ยวกับจำนวนคนเล่นหรือเปล่า
เอาลิงก์มาให้ดูอีกแล้ว เหมือนไอ้พวก spoil อนิเมะประมาณนั้นน่ะเฮ้ยซาสึเกะจะได้เป็นโฮคาเงะนะเนี่ยหมดสนุกเลยครับหมดสนุกเลยนะ เฮ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ยโล่ โล่ครับเป็นแล้วแอค ครับงี้นะ
อืม
แล้วใครมาตุ๋ยเนี่ยเอา เกลียดการ spoil สุดๆไปเลย มาดูก่อน ไอ้นี่ครับไงวะ อ๋อแท่ง เอาแท่งไม้ทำนี้ทำหอกได้ อันนี้เป็นดาบเล็ก นี่โซ่ผมมาทำอะไรวะ เกราะโซ่อ๋อพี่เกราะโซ่ก็ดีนะเนี่ย
เออ
เกราะโซ่
วางไว้หน้าโต๊ะ
นี่
อืม
เอา iron มาทำเกราะโซ่ได้เกราะโซ่ดี ดีกว่าเกราะ iron ทำงี้ก่อน
เออ อ๋อของโซ่
เกราะห่วงโซ่ดีกว่า
เออ
เกราะเหล็ก นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องทำแบบนี้เหรอ
อืม ลูกธนูไทย TNT ใช่ไงนะเอาวางใช่ไหม เดี๋ยวนะ
ใครมายิงปุ๊บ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 อะไร นั่นไง
เอา TNT วางแล้วจุดระเบิดไงวะ
ฟิน
ฮะ
ไอ้ฟิน
ไม่มีว่ะ
จัดการกันเองเนี่ย
ไม่บอกว่าใช้ฟินมือ
ใช้ฟินคลิกขวา เพื่อจุดระเบิด
ไม่มีฟิน
ไม่งั้นก็เอา redstone ก็ได้ redstone กับไม้อะ มันไง Enderman ไหนอยู่ไหน หายไหน ไม่ drop พระเจ้าจอร์จ ห้อง
โอ้ตาย
อะไรวะ ไม่เราปิดเซิร์ฟเปิดใหม่ไหมพี่
ก็ดีอะ
เออ เวอร์เกินอ่ะ
รีเซิร์ฟเลยไหม
ฮะ
รีเซิร์ฟเลย
remap ใหม่หมดเหรอจบดิ
remap ใหม่หมดเลยไหม เออจริง
ก็จบดิไม่ขี้เกียจเอาคลิปใหม่แล้วนะพี่
แต่ของยังอยู่นะ
ฮะ
แต่ของในตัวเรายังอยู่นะ อย่างแผนที่อะไรเงี้ย เอาไง
ไม่ดีละมั้งแค่ปิดเปิดใหม่ก็พอแล้ว
เออปิดเปิดใหม่แป๊บนึง งั้น
stop เซิร์ฟเลยพิมพ์ไป stop พี่
นะ stop เลย
Stop เซิร์ฟเวอร์จะปิด
เรียบร้อย
แล้วค่อยเปิดใหม่ที่หลัง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่างงี้
เปิดแล้วนะ
ของไม่ drop
รอนะ
เออ
อะไรแหว
แม่งเวอร์เกินอ่ะ ตีตัวแล้วเนี่ยฮะ ตีตัวแล้ว
ไม่ drop เลยครับ เป็นไม่ได้ว่าจะเป็น drop ซ้ำตัวเดิม
เวอร์ drop 1%หรือไง
จำได้ว่าตอนเปิดใหม่ๆแม่งแบบ drop เกลื่อนเลยนะ
เออ Ender Pearl อ่ะ drop
สองอันเนี่ยพี่ได้สองสามอันเนี่ย
มัน 2-3 อันก็ drop ได้นะมันโอกาส drop 0 ถึง 3 อันนะแต่นี่
อืม
drop 0ตลอดเลยยังไม่ไหวนะ
โอเคเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เปิดละ ซื้อไม่หวาน เออ บอกครับ ครับงี้ใช่ไหม
เป็นเพราะเราไปเปิดไอ้นี้หรือเปล่า
มา
ไปเปิดนรกหรือเปล่า ก่อนหน้านั้นเราเนี่ยไม่เปิดนรกมันได้ดรอปดับอย่างเวอร์เลยนะ นะ เป็นไปได้ไหม
ไม่เกี่ยวหรอมั้ง
โอ้มันจะ โอ้ยสอยพี่อะไรตั้งนานวะ
ได้ครับโอเคได้ละ ทำที่ยิงธนูไฟได้ละ รู้เลย creeper
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมนรกดีวะ
กินละทิ้งกินละทิ้ง ก็บอกจะเอาอันนี้ทิ้งอ่ะ ไว้ตุ๋ยโหซอมบี้มันตี เตียงโอ้โหไวโคตรอ่ะ ตีไวโคตรเนี่ย กูไม่ยุ่งด้วยละ โอ้ยพระเจ้าจอร์จ ใครมาจุดไฟวะ
นี่ไงพุ่ง creeper
อ๋อเราเอาฟินไปวางไว้เราเอาไฟแช็กไปวางไว้ครับ แล้วก็ซอมบี้มันถือไปเช็คใส่เฉยเลย เพราะว่าใครมาเช็คพื้น ซอมบี้ไม่จุดไฟเป็นด้วยครับ โหสาด
โอ้
มาดิ
เนี่ย
ไฟปะล่ะ
ไม่ drop เลยอ่ะ พี่ว่าไม่เกี่ยวละพี่ว่าไอ้เพราะเราเปิดนรกนั่นแหละ
มันลกไม่เกี่ยวเลยหรอ
เออ อืมของปกติน่าจะ drop กับไม่ drop
เรา remap ไปไหม
รีเมียไหมเลยเหรอ
ของที่มันจะ drop มันเสือกไม่ drop
เออ
มันตีทั้งวันมันก็ไม่ drop ไม่มี drop จริงด้วย ตียันเลเวล35แล้วเนี่ย
เออ สี่ละ
เยี่ยมซอมบี้
แป๊บนึงนะพี่ลองนี่แป๊บนึง
เฮ้ย remap ใหม่เลยไหม
พี่ขอกินหมดหนึ่งแป๊บนึง
gen map ใหม่เลย
แต่เอาแผนที่ไว้กับตัวนะ
ฮะ
เอา
เอาของจำเป็นเก็บไว้กับตัว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอา อะไรนะ
หนัง
สิ่งที่เราต้องได้คืออะไรนะ มันจะได้จากอะไรนะไอ
creeper
ไม่ใช่มันจะได้จาก เราพี่จะเอาอันนี้มาขว้างเล่นดูอะไรนะไหอยู่ไหนวะ
อะไร
จ่าใช่ไหม
ไฮมันไม่ stack กันนะบอกก่อน
ไม่เป็นไร ถ้าเป็นครีเอทีฟโหมดอะมันขว้างเฟี้ยงได้อยู่แล้ว อ่ะ
ไม่ drop ใช่
ไอเนี่ย drop อยู่เนี่ยเห็นไหม
นะ
เนี่ย drop เอาเนี่ยขว้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 14 14 12 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 3 4 5 6 9 50 อันนี้ไม่
อะไรระเบิดวะ
drop ครับ อยู่ที่ความฟุกจริงๆครับผม
ต้องฟุกจริงๆด้วยใช่ไหม
เออ
ป้าถึงเวลา remap แล้ว
ได้ไหมเนี่ยเห็นไหม
ต้องเช็คดูว่ามัน drop อะไรบ้างใช่ไหม
เออ
เราเช็คดูเราไม่เก็บนะครับผม แล้วเราก็จะไป remap กันครับ โอ้ระเบิด
ไม่ drop เลยครับดูดิ
มาครับ นี่ครับมีคนเก็บอยู่ครับเกียนครับผม
ไม่เป็นไรกินไปเถอะมันแค่ยา ไม่ drop เลยอะระเบิดไม่ drop เลยอะ
ระเบิดแทบไม่ drop เลยใช่ไหม
เออ
หมดเลยเรามีธนูไฟนะ
มีหาที่ขว้างไหม
เก็บไม่ได้ครับเก็บไม่ได้
เลือดเต็มอยู่ไง
เก็บไม่ได้เลือดเต็มครับ
เก็บไม่ได้เพราะว่าของเต็มครับ
creeper อยู่ไหน
Creeper ทูนาย
นะ เดี๋ยวพี่จะลองฆ่า creeper ดูไง ว่าฆ่ากี่ตัวจะได้
ของเต็มของเต็ม
นะ แป๊บนึงนะ
รีเซิร์ฟใหม่ดีไหม
มีแน่มีแน่ไม่ต้องห่วงขอลองแป๊บนึงว่า
ว่ามันจะ drop ไหม
ว่าอย่าอยู่ไกลๆนะเว้ย
ทำกรงขังมันไว้อะแล้วปายา instant damage อะ
นะ
ทำกรงขังไว้หลุมๆอะไรก็ได้ลึกๆอะ
นะฮะขุดเลยใช่ไหม
คุณเลยคุณเลยคุณเลยเรามาดูครับว่ามันสักกี่ตัวครับผมมันถึงจะได้ครับ
เอาอย่างนี้แค่นี้ลึกพอไหม นะ
อ๋อกดแซดเปลี่ยนลูก อ๋อ
Instant damage จาก instant damage อยู่ไหนวะอย่าไปใกล้เลยเฮ้ยระเบิดนะ
จะ instant damage
ได้ instant damage อยู่ที่ขวดยาใช่ไหม
หมดยา เออ ต้องเป็นอันกลมๆด้วยนะ
กลมๆ instant เขียนเลย
โอ้ย
แป๊บ instant damage ใช่ไหม
เออ
สามใช่ไหม
เออ
หรือว่านี้
ต้องเป็นขวดกลมๆเนี่ยน้ำเปล่าเอ้ยให้ขุดวะ เกียนเฮ้ย เกียนว่ะ
เฮ้ย
พอวันนี้ไม่เล่นแล้วครับผมไปไปไป นี่มันยาฮิว นี่มัน
เออ
instant heal
อ๋อ
นี่พี่อ่านผิดใช่ไหม
อ่านผิดครับ <laughs> Instant damage 2โอเคหยิบผิดครับผม
โอ้หยิบผิด ไปหยิบ instant heal มาเฉย
ไม่ใช่นี่แดงโอ้ อันไหนวะ
โอ้โหอันที่มันกลมอันที่มันเป็นขวดๆคือยากินพี่ ไอ้ที่มันกลมๆอ่ะมันเป็นยาปลา
นี่เจอละ
อ๋อ drop ระเบิดไหม
drop ด้วย
อ๋อนี่ไง
drop drop drop
drop แต่น้อยใช่ไหม
จะเอาใหม่นะ เอา
ลองเสกมาอีก
1 2 3 4 5ตัวนะ5ตัวนะ
5ตัวโอเค
โอเค
แล้วปลาดิ
เอา อย่าไปใกล้เนี่ย5ตัว drop ตัว drop อันหนึ่ง
5ตัว drop อันหนึ่ง
ครับ
25% 5ตัว drop อันหนึ่ง 25%
1 2 3 4 5เอาไอ้นี่นะ ใครอย่าไปใกล้นะ5ตัว drop อันหนึ่งครับผม
5ตัว drop อันหนึ่ง
ครับ
ครับเขาว่า 50%
ไปโอเคผ่าน
remap
remap ครับ remap
พิมพ์ทับ
remap แป๊บนึงแป๊บนึง
stop ก่อนเลย เอาไปซื้อไหนมาเนี่ย ซื้อไหน ร้านไหนขาย
หน้ามอ
หน้ามอร้านไหนวะ
มันจะเปิดอยู่ร้านเดียววันหน้า
ไอ้ลบไม่ขวางนะ
เออ
เรียบร้อย
ลบแผนที่ขว้างทิ้งไปเลย
โอเค
หน้ามอยังมีร้านเปิดอยู่เหรอวะร้านอะไรวะ
เออผมลบพี่ลบเบอร์ทิ้งไปแล้วของเราก็หายด้วยดิ
ฮะ
ของเราหายด้วยไหม
ลบ character ได้ไหม
ลบไปหมดเลย
โอ้ ลบอะไรมาเนี่ย
ลบเบอร์ทิ้งเลย ไม่เป็นไรแป๊บเดียว รู้แค่ขั้นแรก
นี่เราต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
หาเหล็กกับอันนี้ก็พอ
โอ้ขี้เกียจขุดแล้วอ่ะ
หาแผนที่ หาเหล็กกับแผนที่พอ
ขี้เกียจขุดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรแหละอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราเก็บระเบิดเราทำอะไรได้
เอาวันอื่นกันแล้วกัน ที่เริ่มใหม่เล่นใหม่เริ่มเขียน part หนึ่งใหม่อะดิ
ไม่ต้องแล้ว
โอ้ย
หาต่อเลย ไป
พัด1-1
โอ้ หมดว่าน้ำหมด
น้ำหมดเลยดิ ยังไม่ได้ใส่น้ำอ่ะ
ไม่มีอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่มี
มีอยู่ไม่ใช่หรอ โอ้เริ่ม part หนึ่งไปเลย
แล้วพัดหนึ่งไปเลยอะ
โอ้ขี้เกียจแล้วพี่ แบบอะไรไม่รู้หาอะไรโคตรยากเลยพี่
เอ๊ะ หาอย่างเงี้ยวะ นี่ไงนี่ไง
ลืมตาม เพราะไม่มีน้ำในขวดเลย น้ำในขวดไม่มีแล้ว
ในถังก็มีอยู่แล้วอ่ะ มา เข้ามา
ขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะเออ
สุดแล้วละ
หาของไม่ยังเยอะอ่ะ ให้เริ่มใหม่เมื่อ
หลับลบหลับลบลืมลบลืมกล้องคนไว้ก่อน
เออ
ลบไปเวอร์เลย
อ่า
มีลบกับเลเวลกันนี่ได้